ครับผมก็สวัสดีครับ ก็พบกับผมเนี่ยนะครับ ผมนะจากร้าน Numusic เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็น กีตาร์โปร่งนะครับผมนะของยี่ห้อ MartinLee นะครับผมนะ ก็จะตัวนี้นะครับผมนะไซส์38นิ้วนะครับผมนะ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่หัดเล่นนะครับผมนะเป็นกีตาร์ที่แบบราคาไม่แพงมากนะครับผมนะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังแบบอยากลองหัดเล่นกีตาร์ครั้งแรกนะครับผมนะก็คือเหมาะเลยนะครับผมนะ นี่ก็ตัวงานก็จะเป็นไม้ลามิเนตนะครับผมนะเป็นไม้อัดลามิเนตนะครับ นี่รูปทรงดีไซน์สวยนะครับผมนะก็วันนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลกันเลยนะครับผม นะพกพาสะดวกนะครับผมตัวไม่ใหญ่มากนะครับจะไซส์38นิ้วนะครับ นะก็จะตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา 1,590 บาทนะครับผมนะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมนะเอาไว้ฝึกไว้หัดเอาไว้เล่นกันนะครับผมนะเล่นในบ้านในครอบครัวนะครับผมนะ ก็ราคาไม่แพงนะครับผมนะนี่ก็เดี๋ยวเสียงนะครับผมจะให้ฟังช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมนะก็จะตัวนี้นะครับผมนะ 1,590 บาทนะครับท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะหรือท่านใดสะดวกก็สามารถเดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ